ขณะนี้ท่านกำลังรับฟังเสียงธรรมจากวัดตาลเอน สำนักปฏิบัติธรรมประจำจังหวัดพระนครศรีอยุธยา แห่งที่ 15 ตำบลตาลเอน อำเภอบางปะหัน จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ท่านสามารถติดตามข่าวสารได้ที่ Facebook Fanpage วัดตาลเอน สำนักปฏิบัติธรรมประจำจังหวัดพระนครศรีอยุธยา แห่งที่ 15 มูลนิธิวัดตาลเอน พระครูสมุจิรายุทธ อธิฉันโท หรือช่องทาง YouTube วัดตาลเอน สื่อพุทธวิปัสสนา ติดต่อสอบถาม 035 778 552 สำนักงานวัดตาลเอน
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ทานันจะธัมมจริยาจยาตกานันจะสังคโห อนวัชชานิกัมมานิเอตัมมังคารมุตตมันติณ บัดนี้อาตมาภาพ จะได้แสดงพระสัทธรรมเทศนา ในสัตถุธรรมคำสั่งสอน ขององค์สมเด็จพระชินวรบรมศาสดา พระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพื่อเป็นเครื่องโสรสงฆ์องคศรัทธา ประดับปัญญาบารมี ของท่านพุทธนริศราธานาบดีทั้งหลาย ที่มาประชุมพร้อมกันในวันพระนี้ ที่บรรดาท่านสาธุชนได้มาร่วมใจกัน ฟังพระธรรมเทศนาสร้างกุศลอบรมตนเอง ให้ไปสู่ความพ้นทุกข์เป็นสิริเป็นมงคลยิ่งต่อชีวิตของเรา วันนี้ก็เช่นเดิมนะเราจะแสดงพระธรรมเทศนา ในมงคลสูตรกถากันที่16ว่าด้วยเรื่องของการประพฤติธรรมนะ ตอนที่78นะตอนที่78ต่อเนื่องจากตอนที่แล้วนะในเรื่องของ ธรรมะนะธรรมะซึ่งถอดมาจาก สุบินนิมิตนะหรือความฝันของพระเจ้าปเสนทิโกศล นะที่ได้ทูล ถามต่อพระพุทธเจ้าว่าพระองค์ท่านมี นิมิตนะหรือว่าฝันร้าย16ประการ พระเจ้าก็ทรงตรัสเป็นธรรมะพยากรณ์ไว้เราเรียกกันในคัมภีร์ทั่วไปในชั้นหลังๆนี้ว่า พุทธพยากรณ์นะพุทธพยากรณ์นะ ก็ได้แสดงไปแล้วในข้อแรกนะในเรื่องของโคสี่ตัวนะที่มาจากทิศทั้งสี่ แต่พอมาถึงแล้วแทนที่จะขวิดกันชนกันก็พากัน ออกห่างไปจากที่อื่นหมดนะก็ย้อนไปฟังในวันพระที่แล้วนะ สำหรับท่านผู้มาใหม่ ในวันนี้ที่ได้ฟังวันนี้เลยเนี่ย ก็ขอให้ทราบว่านะในเรื่องของ พุทธพยากรณ์นั้นน่ะไม่ใช่เรื่องของหมอดูนะไม่ใช่เรื่องของหมอดูนะไม่ใช่เลย นะแต่เป็นเรื่องที่พระเจ้าสอนธรรมะ นะเป็นข้อคิดนะให้เราดำเนินชีวิตนะไปสู่ความพ้นทุกข์นะถึงภัยพิบัตินะภัยพิบัติ นะที่จะเกิดขึ้นกับมนุษย์นะทั้งในปัจจุบันชาติ นี้นะแล้วก็ ถ้านะเรายังไม่พ้นกิเลส ในอนาคตชาติมันก็จะต้องมาประสบความทุกข์ยากลำบากนั้นๆอีกเช่นเดิมนะ สำหรับวันนี้เราก็จะมาข้อที่2กันนะ คือพระเจ้าปเสนทิโกศล นะท่าน ได้ มีสุบินนิมิตนะไปว่า ต้นกล้าเล็กๆนะแต่ว่าสามารถออกดอกได้ เปรียบเหมือนอย่างนี้พระคุณเจ้าและเจริญพรญาติโยม เปรียบเหมือนกับว่าท่านเพิ่งเอาเมล็ดข้าว เปลือกนะ เพาะชำลงไปในกระบะนะกระบะเพาะชำนะ พอต้นกล้าขึ้นมาประมาณสัก2เซน3เซนอะไรประมาณเนี้ยอยู่ดีๆก็ออกดอกออกรวงเป็นเม็ดข้าวเลยนะออกดอก ออกรวงเป็นเม็ดข้าวเลยหรือไม่งั้นก็เปรียบเหมือนกับว่า มะละกอเคยเห็นต้นกล้ามะละกอไหมนะสูงสักประมาณไม่เกินคืบนึงอะไรประมาณเนี้ยอยู่ดีๆก็ออกดอกออกผลเป็นลูกใหญ่เป็นพวงเบ้อเร่อเลยเป็นลูกมะละกออ่ะ สัก10ลูก20ลูกอะไรเงี้ยเนาะเอามาทำต้มตำได้เลยเงี้ยมันก็ผิดปกตินะ ผิดปกตินะหรือท่านปลูกต้นกล้าทุเรียนเอาไว้เงี้ย นะสูงแค่ประมาณสักคืบเดียวเงี้ยอยู่ดีก็ออกเป็นลูกทุเรียน เบ้อเร่อขึ้นมาเลย2ลูก3ลูกเงี้ยนะ มันจะออกผลอย่างนั้นได้ยังไงใช่ไหม ทีนี้พระเจ้าปเสนทิโกศลท่านก็เอ๊ะแปลกใจทีแรกก็กลัวไงนะกลัวก็เลยไปได้มีโอกาสได้ทูลถามพระพุทธเจ้าท่านก็ตรัสว่า สิ่งที่ท่านเห็นเนี่ยจะยังไม่เกิดในตอนนี้ นะในยุคของพระเจ้าปเสนทิโกศลนะไม่เกิด แต่จะเกิดในการภายภาคหน้านี่อันนี้ท่านทำนายไว้นะในคัมภีร์นะนี่พูดถึงในคัมภีร์นะในคัมภีร์บอกว่า นะพระเจ้าทรงทำนายไว้ว่าในภายภาคหน้านั้น เด็กหญิงตัวเล็กๆนะตัวเล็กๆนะพอมีฤดูนะพอเริ่ม มีฤดูนะฮะก็ไม่ต้องอธิบายอะไรมากเนาะขออนุญาตนิดเดียวเนาะก็คือประจำเดือนก็แล้วกันอะไรเงี้ยนะ ก็จะสามารถมีสามีเลยแล้วก็ตั้งครรภ์กันตั้งแต่อายุน้อยๆเลยนะฮะไม่ต้องรออายุ20อะไรกันแล้วล่ะนะ ไม่ต้องบรรลุนิติภาวะอะไรกันก็เรียกว่า มีกามราคะกล้ากำหนัดยินดีนะเยอะขึ้นนะในอนาคตการนะที่พระเจ้าท่านได้ตรัสกับพระเจ้าปเสนทิโกศลไว้อย่างนั้น ก็พอดีว่าในระหว่างที่บันทึกเสียงพระธรรมเทศนานี้ก็อยู่ที่เมืองสาวัตถีพอดี นะอัศจรรย์มากเลยขนลุกนะขนลุก อยู่ที่เมืองสาวัตถีพอดีเลยสาวัตถีนี่เป็นเมืองของพระเจ้าปเสนทิโกศลนะพระเจ้าปเสนทิโกศลท่านเป็นกษัตริย์ที่เมืองนี้ นะแล้วก็มีวัดพระเชตวันมหาวิหารเนี่ยนะเป็นพระอารามใหญ่นะ ทีนี้เราก็มาเข้าเรื่องของเราดีกว่านะเข้าเรื่องของเราว่า เรามานึกดูซิว่ามันจะจริงหรืออย่างไรหรือไม่นะในปีพุทธศักราช 2568 เวลาการผ่านมา 2,000 กว่าปีนะฮะ เด็กวัยรุ่นสาวน้อยหรือหนุ่มน้อยสมัยนี้ นะมีลูกกันตั้งแต่อายุ 12 13 หรือไม่อย่างไรนะตรงนี้ก็ ต้องคิดต้องพิจารณาแล้วนะว่าเกิดขึ้นหรือยัง ถ้าเกิดขึ้นแล้วนะก็แสดงว่าคำที่ในคัมภีร์ท่านบอกไว้นะว่าเป็นพุทธทำนายพุทธทำนายนั้นเป็นจริงหรือไม่ตรงนี้น่าคิดมากๆทีนี้ท่านก็แสดงเหตุปัจจัยเอาไว้ว่า นะคือว่า พระพุทธเจ้าได้ทรงแสดงนะได้แสดงธรรมะเรียกว่า กามาทีนวะ กระถานะอ่านแบบทีละคำเลยให้ชัดเจนไปเลยนะ กามาทีนวกถาเนี่ยนะก็แปลว่าทรงชี้โทษของกามทั้งหลายนะ ชี้โทษของกามทั้งหลาย คำว่ากามาทีนวกถาเนี่ยพระพุทธเจ้าทรงแสดงโปรดพระยสะนะ ตอนนั้นเนี่ยยังไม่ได้เป็นพระอรหันต์นะเป็นกุลบุตรนะยสะนะเป็นบุตรเศรษฐีเขาเรียกว่ากุลบุตรนะเป็นบุตรเศรษฐี นะมีภรรยาแล้วแล้วก็ชอบเสเพสนุกสนานมีเงินมีทองก็แบบ เหลือเฟือนะกินจ่ายสุรุ่ยสุร่ายเป็น หนุ่มเพลย์บอยไปเที่ยว ตามที่ต่างๆเยอะแยะมากมายกับบรรดาเพื่อนๆอีก54คน รวมกับยสะด้วย1ก็กลายเป็น55นะ55เนี่ย ทั้ง55คนนี้ก็เที่ยวเพย์บอยกันไปตามภาษาเด็กหนุ่มๆวัยรุ่นเนาะทั้งที่มีภรรยาแล้วนะแต่ก็ไม่รู้จักพอ พระเจ้าทรงแสดง ธรรมะโปรดเขาเรียกว่า อนุบุพพิกถานะก็พรรณนาไปทีละข้อเลย1ทาน นะทานกถา2ศีลกถา นะ3สัคคกถา4กามาทีนวกถา และ ข้อที่5ก็คือเนกขัมมานิสังสกถานะก็คือ อานิสงส์ของการ ปฏิบัติตนเพื่อให้หลุดพ้นจากกามคุณนะเนี่ยอันนี้พระพุทธเจ้าท่านแสดงไว้มีทั้งหมด5ประการ วันนี้เราก็จะหยิบยกนำมาแสดงให้กับบรรดาท่านสาธุชนได้ฟังว่า นะถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้เนี่ยเราจะแก้ไขอย่างไรนะพระพุทธเจ้าท่านก็ตรัสเอาไว้ โดยมีคำอธิบายไว้ว่านะ กามมี2ประเภทนะกอไก่มอม้าสระอาอ่านว่ากามกามะนะกามราคะเนี่ย นะมีทั้งหมด2ประเภทเนาะ1วัตถุกามนะได้แก่วัตถุอันน่าใคร่ ชวนให้เกิดความเพลิดเพลินยินดีนะวัตถุนั้นคืออะไร วัตถุนั้นไม่ได้แปลว่าแท่งหินนะหรือว่าก้อนทองคำอะไรไม่ใช่ แต่วัตถุนั้นเนี่ยในทางพุทธศาสนาท่านหมายถึงว่า1รูปนะ2เสียง3กลิ่น4รส5โผฏฐัพพะนะทั้งหมด5ประการเนี้ย เราเรียกกันว่า วัตถุกามนะวัตถุกามแล้วก็มาในรูปแบบของ รูปร่างร่างกายมนุษย์เนาะรูปร่างร่างกายมนุษย์เนี่ยก็เป็นวัตถุกาม แล้วก็มาในรูปแบบของพวกเครื่องนุ่งห่มต่างๆสีสันสวยงาม ทองคำเนาะเงินบ้านเรือนบางคนปลูกบ้านสวยงามวิจิตรอลังการเนาะ นะที่ดินเนาะแล้วก็สัตว์เลี้ยงต่างๆอะไรเงี้ยนะเครื่องประดับอัญมณีอะไรก็แล้วแต่ นะรถยนต์อะไรเงี้ยเครื่องบินส่วนตัวเนาะทะเลสาบส่วนตัวอะไรเงี้ยเยอะไปหมดเลยฮะอันนี้ก็เรียกว่าวัตถุกามนะวัตถุกามคือสิ่งที่ ทำให้เกิดความเพลิดเพลินยินดีเมื่อได้กระทบสัมผัสต่อสิ่งนั้นแต่เป็นตัววัตถุนะเป็นตัววัตถุก็มีรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสนะ ทีนี้ข้อที่2ท่านเรียกว่ากิเลสกามเนาะ นะกิเลสกามก็คือว่า นะสิ่งที่ฝังลึกอยู่ในใจนะถ้ามีแล้วนะก็ทำให้เกิด ความยินดีพอใจติดเข้าไปใน รูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสนะอันนั้นก็คืออะไรก็คือตัณหา3นั่นเองก็คือกามตัณหา ภวตัณหาวิภวตัณหาเนี่ยนะทั้ง3ตัวนี้ นะ เป็นสิ่งที่เกิดขึ้น มีอยู่ในใจของมนุษย์นะโลภะโทสะโมหะเนี่ยก็เรียกว่ากิเลสกามทั้งหมดเลย คือวัตถุกามถ้าไม่มีกิเลสกามวัตถุทำอะไรไม่ได้นะ วัตถุทำอะไรไม่ได้เหมือนคนนอนป่วยกระแบบกระแบบเนี่ย ให้ไปดูวัตถุสวยงามอะไรเขาก็ไม่รู้สึกยินดีพอใจ เขาก็จะไม่รู้สึกยินดีพอใจนะ สังเกตไหม นะเพราะอะไรเพราะว่าใจเขามันกำลังมีทุกขเวทนาอย่างแรงกล้า นะสังเกตไหมล่ะ นะเขากำลังมีทุกขเวทนาอย่างแรงกล้าเนี่ยอะไรให้สวยขนาดไหนเขาก็ไม่รู้สึกชอบหรอกคุณโยม เพลงที่เราคิดว่าไพเราะนะ ไปเปิดให้เขาฟังเขาจะรู้สึกรำคาญนะหงุดหงิดมาอะไรเปิดเสียงดังฉันปวด เมื่อยฉันทรมานอยู่นะอนุนี่นั่นใช่ไหมล่ะเยอะแยะมากมายเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่เห็นชัดเจนเลยว่า ไอ้ตัววัตถุกามเนี่ยถ้ามันไม่ได้เชื่อมต่อกับกิเลสกามเนี่ยมันทำอะไรไม่ได้นะ พระคุณเจ้าและเจริญพรท่านโยม เพราะนั้นตัวที่จะต้องทำลายให้หนักที่สุดทำลายให้หนักที่สุดทำลายให้หนักที่สุดคือตัวกิเลสกาม นะเนี่ยที่เราเจริญวิปัสสนากรรมฐานเนี่ยนะก็เพื่อทำลายกิเลสกามนี่แหละเนี่ยพระพุทธเจ้าท่านแสดงกามาทีนวกถาคือโทษของการออก คือโทษของกามนะโทษของกามแล้วก็แสดงถึงสิ่งที่จะออกไปจากกามเนี่ยต้องทำอย่างไรก็ได้แก่การเจริญสติปัฏฐาน4นะยกตัวอย่างเช่นนะในธรรมบทท่านบอกไปว่า ครั้งหนึ่งพระวักกะลิ นะพระวักกะลิเนี่ย ท่านเป็นผู้ที่ สมัยเป็นฆราวาสเนี่ย อาจจะเป็นชายรักชายหรือไม่ไม่มีใครตอบได้นะฮะ นะอาจจะเป็นชายรักชายหรือไม่เนี่ยไม่มีใครตอบได้ แต่ว่าท่านชอบดูรูปประโฉมโนมพรรณของผู้ชายด้วยกันแล้วรู้สึกมีความพอใจ โดยเฉพาะเมื่อเห็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้ารู้สึกพอใจมากนะ มองไปที่แขนของพระองค์ท่านเนาะ นะก็รู้สึกพอใจมองไปที่ไปพระพักตร์ใบหน้าของพระองค์ท่านก็พอใจมองที่พระศอลำคอนะพระอุระหน้าอกอะไรเงี้ย คือทรวดทรงองค์เอวของพระเจ้าเนี่ยสมส่วนมากพอใจยินดีอยู่อย่างนั้นอยากจะเห็นทุกวัน นะ พระวักกะลินะนายวักกะลิตอนนั้นยังไม่ได้บวช นะนายวักกะลิเนี่ยหนุ่มวักกะลิเนี่ยอยากเห็นทุกวันทำไงดีอ่ะในเมื่อมันอยากเห็นใช่ไหมเห็นไหมเนี่ยนี่คือกิเลสกามใช่ไหมต้องการเห็นวัตถุนั้นๆอยู่เสมอ ก็เลยคิดว่าต้องแสวงหา ทีนี้จะไปเอาพระพุทธเจ้ามาอยู่ในบ้านเดียวกับเรามันคงเป็นไปไม่ได้ใช่ไหมฮะ ก็เลยผันตัวเองไปบวชเป็นพระซะเลย ไปบวชเป็นพระซะเลยไปบวชเป็นพระซะนะเพื่อจะได้อยู่ใกล้พระศาสดา วันวันหนึ่งเธอก็ไม่ทำอะไรหรอกพระวักกะลิอ่ะ มองแต่พระศาสดานั่นแหละนะพระศาสดาจะ เสวยพระกายาหารก็มองด้วยความปลื้มใจเหลือเกิน พระองค์จะจงกรมอยู่ก็แอบมองโอ้ยพระองค์ทรงเดินจงกรมเนาะย่างก้าวแต่ละครั้งเนี่ยแหมดูแล้วมันสง่าผ่าเผยดูแล้วมันสุขใจละมุนละม่อมเหลือเกิน คืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยแอบมองตลอดนะมองตลอดดูตลอด ไม่ต้องทำอะไรเลยกรรมฐานไม่ทำทั้งนั้นนะมองแต่พระพุทธเจ้าอย่างเดียว มองด้วยใจที่แบบปลื้มอะนะปลื้มศรัทธาเลื่อมใสมีความพอใจเพราะว่า กิเลสกามันมีอยู่ในใจนะมีอยู่ในใจเนี่ยแต่นี้พระวักกะลินั้น พระพุทธเจ้าก็ทรงตรวจด้วยพยานวันหนึ่งเนาะก็พบว่าพระวักกะลินั้นน่ะนะ มีปัญญาบารมีนะมีพลังของกุศล มีพลังของกุศลที่จะบรรลุธรรมได้โดยง่าย นะท่านก็เลย ตรัสสอนนะตรัสสอนว่า วักกะลินะประโยชน์อะไรของเธอนะด้วยการมาเฝ้าดูร่างกายอันเน่าเปื่อยของตถาคตนี้ พระวักกะลิเอ๋ยนะผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นชื่อว่าเห็นเราตถาคตนะผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นชื่อว่าเห็นเราตถาคตนะแล้วพระพุทธเจ้าก็ ขับไล่เนาะขับไล่ให้พระวักกะลินั้นหลีกไป พระวักกะลิก็น้อยใจนะน้อยใจ เดินทางขึ้นไปบนเขาคิชกูฏเพื่อจะปลงชีวิต แต่พระศาสดาก็ทรงทราบด้วยพยาน นะแล้วก็เปล่งพระรัศมี แสดงพระองค์ให้ปรากฏนะแล้วก็ทรงตรัสว่าโยธัมมังปัสสตินะโสมังปัสสติ นะดูก่อนวักกะรินะบุคคล ผู้เห็นธรรมะนะผู้เห็นธรรมะ ย่อมชื่อว่าเห็นเราตถาคตนะ ผู้ใดผู้เห็นธรรมะนะย่อมเห็นเราตถาคต เนี่ยทำให้พระวักกะริได้ปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตแล้วก็สุดท้ายก็ได้บรรลุ นะบรรลุเป็นพระอรหันต์นะเป็น ผู้เลิศนะกว่าภิกษุทั้งหลายนะ ในศรัทธาวิมุตติเรียกว่าหลุดพ้นด้วยอำนาจของศรัทธา เพราะฉะนั้นคนที่ศรัทธามากๆเนี่ยจะไปดูถูกเขานะ อย่าลืมนะพระวักกะลิเนี่ยเป็นเอตทัคคะนะเป็นผู้เลิศทางด้านศรัทธาวิมุตตินะ เป็นผู้เลิศทางด้านศรัทธาวิมุตตินะคือว่า หลุดพ้นด้วยความเชื่อความศรัทธาในพระศาสดา นะศรัทธาอย่างมากๆเลยนะหลุดพ้นเลยพระวักกะลินะอันนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้เราเห็นอย่างชัดเจนเลยว่า ในครั้งพุทธกาลเองก็มีแบบนี้อยู่นะเพราะนั้น พระพุทธเจ้าก็สอนชี้ให้เห็นโทษเนาะของสิ่งเหล่านี้นะว่า กามคุณนั้นมีโทษอย่างไรนะ แล้วโทษของรูปรส กลิ่นเสียงสัมผัสนั้นยังไม่พอนะ แค่นี้ยังไม่พอนะเราจะมาฟังกัน อีกสักหนึ่งตัวอย่างให้เห็นนะก็คือว่า ในเรื่องของปาริตสมณเณรนะปาริตสมณเณรนั้นเป็นผู้มีศีลวิบัตินะ เพราะได้ยินเสียงของผู้หญิงนะก็มีข้อความอยู่ในพระไตรปิฎกว่าครั้งนั้นเอง กระดุมพีมหาปาระนะกระดุมพี คือใครกระดุมพีหมายถึงว่า พ่อค้าวานิชนะที่มีฐานะอะไรเงี้ยนะ ก็ได้เห็นหมู่อริยบุคคลนะ ที่ท่านเดินไปมาเนี่ยจาริกไปมาก็มีความเลื่อมใส เนาะก็เลยนำดอกไม้ของหอมเนี่ยมาบูชาสักการะแล้วก็มาขอฟังธรรม แล้วก็ ขอ เรียนกรรมฐานในสำนักแห่งหนึ่งกับภิกษุ60รูป เมื่อท่านได้อุปสมบทในพระศาสดาแล้ว นะ ท่านก็ตั้งอยู่ในโอวาทจนได้บรรลุเป็นพระอรหัตผล และถึงพร้อมด้วยปฏิสัมภิทา ส่วนพระมหาปารเถระนะท่านได้ถือเนสัชชิกธุดงค์ เนสัชชิกธุดงค์คือการ ถือการนั่งเป็นกิจวัตรนะถือการนั่งเป็นกิจวัตรคือไม่นอนเลย นะไม่นอนเลยนะ ทีนี้ท่านก็ได้มีโอกาสเนาะเข้าถึงธรรมของพระผู้มีพระภาคเจ้า ทีนี้พอออกพรรษาแล้วนะแต่ว่าตอนนั้นที่ท่านปฏิบัติเนี่ยขอเล่านิดนึง ในระหว่างที่ท่านปฏิบัติเนสัญชิกธุดงค์เนี่ย ท่านเกิด ผลข้างเคียงประการหนึ่งคือทำให้ท่าน ตาบอดนะตาบอดทีนี้ พอพรรษาแล้วภิกษุทั้งหลายก็มีความตั้งใจจะไปเข้าเฝ้าพระบรมศาสดานะ พระเถระก็เลยส่งภิกษุเหล่านั้นไปก่อนด้วยเกรงว่าตัวท่านเองเนี่ยจะเป็นภาระแก่ภิกษุทั้งหลายนะเพราะว่าท่านตาบอดไงใช่ไหมล่ะ แต่ก็ได้ฝากให้ไปกราบนมัสการพระบรมศาสดาว่าตอนเนี้ย ท่านตาบอดอยู่เนาะจากการปฏิบัติที่เคร่งเครียดจนเกินไป แล้วก็ให้พระเถระทั้งหลายเนี่ยไปบอก น้องชายนะว่า คือท่านพี่มีพี่น้องไงนึกออกไหมพระมหาเถระนี่ต้องมีพี่น้องก็บอกว่าให้ไปหาน้องชายเพื่อส่งใครก็ได้มารับ ไปเฝ้าพระพุทธเจ้าอะไรทำนองนี้เนาะ ทีนี้ท่านมีหลานชายอยู่คนหนึ่งนะน้องชายนะมีลูกนะพูดง่ายๆเนาะนะน้องชายมีลูกก็เป็นหลานของท่านพระมหาเถระนี่แหละ นะมีชื่อ ว่า ปาริตะนะชื่อว่าปาริตะก็บอกว่าเดี๋ยวจะให้ลูกชายเนี่ย ไปพาลุง นะเดินทางมาเข้าเฝ้าพระศาสดานะ แต่ก็มีความรู้สึกว่าเอ๊ะ ถ้าไปตอนนี้เนี่ยมันก็จะมีอันตรายเพราะนั้น ควรให้บวชเป็นสามเณรซะก่อนอย่างก็เลยให้ หนุ่มน้อยปาริตะบรรพชาเป็นสามเณรศึกษาข้อวัดปฏิบัติ1 เดือนแล้วก็เดินทางไปรับพระเถระ นะสามเณรก็จับปลายไม้เท้าของพระมหาเถระที่ชื่อว่าพระปาระเนี่ยนะ ซึ่งเป็นหลวงลุงซึ่งตาบอดนะ ก็จูงเดินนำทางกลับมาที่บ้านเดิมของท่านที่เมืองสาวัตถี เมืองสาวัตถีแคว้นโกศลเนี่ยแหละนะ เมื่อเดินผ่านดงดอนระหว่างทางมาสามเณรได้ยินเสียงขับร้อง ของผู้หญิงพื้นเมืองคนหนึ่ง นะซึ่งติดใจในเสียงของผู้หญิงพื้นเมืองนั้นมากเลย ก็เลยปล่อยไม้เท้าที่จูงหลวงลุง แล้วก็บอกว่าท่านพระปารเถระขอรับ ท่านรออยู่ตรงนี้ก่อนกิจของกระผมมีอยู่ หญิงนั้นเห็นสามเณรแล้วก็หยุดยืนรออยู่สามเณรก็ถึง ศีลวิบัติกับหญิงนั้นนะเพราะความพอใจในเสียงขับ นะสมดังที่พระเจ้าเคยตรัสแก่ภิกษุหลายว่า เราไม่เห็นเสียงอื่นแม้สักอย่างเดียว อันจะยังจิตบุรุษให้ตกอยู่ในราคะ เหมือนเสียงของมาตุคามหรือสตรีเลย และเราก็ไม่เคยเห็นเสียง ของสิ่งใดสิ่งหนึ่ง จะยังความพึงพอใจยึดติดจิตของสตรี ได้เท่ากับเสียงของบุรุษเลย ก็คือหมายความว่าผู้ชายก็ชอบเสียงผู้หญิง ผู้หญิงก็ชอบเสียงผู้ชายนะ ผู้ชายชอบเสียงผู้หญิงที่นุ่มนวลไพเราะ นะผู้หญิงก็อาจจะชอบเสียงผู้ชายที่ รู้สึกเข้มแข็งหรืออะไรก็แล้วแต่ล่ะนะแต่โดยส่วนความว่าเพศสองเพศเนี้ย นะก็จะชอบเสียงของกันและกันนึกออกไหมนั่นแหละพระพุทธเจ้าท่านตรัสไว้ นะทีนี้ ก็มาพูดถึงเรื่องปาริตสามเณรกันต่อกันแล้วกันนะ ฝ่ายสามเณรซึ่งศีลวิบัตินั้นคือแอบไปร่วมหลับนอนกับหญิงสาวชาวป่าคนนั้นพูดง่ายๆนะพูดกันตรงไปตรงมาเลยกันแล้วกันจะได้ไม่งง นะว่าศีลวิบัติแปลว่าอะไร นะก็คือไปแอบร่วมหลับนอน กับผู้หญิงคนนั้นซะจนเสียศีลไปแล้วเนาะแต่ตัวเองก็ไม่ยอมบอกหลวงลุงไงแต่หลวงลุงเป็นพระอรหันต์เนี่ยอย่าลืมนะ หลวงลุงเป็นพระอรหันต์น่ะเพราะนั้นพอเดินออกมาจากป่าก็จะมาจับมือหลวงลุงไง บอกหลวงลุงครับเราไปกันต่อเถอะ หลวงลุงไม่ให้จับมือเลยบอกว่าเธอศีลวิบัติแล้ว เธอศีลวิบัติแล้วเธอศีลวิบัติแล้วเข้าใจไหมตอนนี้ปาริตาสามเณรฟังนั้นก็สะดุ้งเลยหลวงลุงตาบอดรู้ได้ยังไง หลวงลุงเราตาบอดรู้ได้ยังไงว่าเราไปแอบหลับนอนกับผู้หญิงคนนั้นมานึกออกไหม นะ ก็เลยบอกว่า เรารู้นะเพราะฉะนั้นเธอควรจะ เปลี่ยนเพศซะเถอะ นะก็เลยสึกเลยนะสึกนะพอสึกก็ บอกว่าท่านอาจารย์หลวงลุงผมสึกแล้วนะอาจารย์จับมือผมเถอะครับหลวงลุงจับมือผมเถอะ นะผมจะพาไปเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า ท่านบอกว่าสมณะก็ดีสามเณรก็ดีคฤหัสถ์ก็ดีเมื่อประพฤติชั่วแล้วนะย่อมเป็นคนชั่วเพราะนั้นเธอก็ไม่ควรที่จะมาจับปลายไม้ของฉันเพื่อจะพาฉันเดินเลยนะ ส่วนหลานชายก็พูดว่าท่านผู้เจริญหนทางที่จะไปนั้นมี มนุษย์หรือว่าสิ่งที่ ไม่ดีนะหลายๆอย่างเช่นอาจจะเป็นสัตว์ป่าหรืออะไรก็แล้วแต่เนาะ นะเมื่อท่านตาบอดอย่างนี้แล้วเนี่ย นะไปคนเดียวเนี่ยท่านจะไปอยู่อย่างไรท่านจะมีอันตรายมากเลยนะ ส่วนพระเถระก็เลยบอกว่าเธออย่าพูดอย่างนั้น นะถ้าให้ฉันไปกับคนชั่วแบบเธอเนี่ยทำศีลให้วิบัติขาดสูญไปอย่างนี้เนี่ย ฉันไม่ไปดีกว่าอะไรทำนองนั้นนะท่านก็ตัดเตือนให้เห็นโทษเนี่ย เห็นโทษ ของการทำศีลให้วิบัติเสียหายเนี่ยเพราะว่า ไปติดยึดในเสียงของผู้หญิงชาวป่าคนนั้นอะไรเงี้ย เนี่ยพอเข้าใจความหมายในเรื่องนี้ไหมล่ะเป็นอย่างนั้นนะความหมายนะ ทีนี้เราก็จะต้องมาดูกันว่าเราจะทำลายอย่างไรนะ เราจะทำลายสิ่งเหล่านี้ได้นะด้วยการ มีความสังวรนะท่านบอกไว้เลยว่าการสังวรในกามคุณ ก็คือว่าเมื่อตาเห็นรูปหูได้ยินเสียงจมูกได้กลิ่นลิ้นรับรสกายถูกต้องสัมผัสโผฏฐัพพะต่างๆเนี่ยนะ เอาสติควบคุมไว้นะที่เรากำหนดสติกรรมฐานกันว่าเห็นหนอ เสียงหนอ กลิ่นหนอรสหนอ สัมผัสหนอถูกหนอรู้หนอคิดหนอรักหนอชอบหนอราคะหนออะไรพวกนี้ ตัวนี้เป็นตัวสกัดกั้นนะเป็นตัวสกัดกั้น นะเพื่อไม่ให้ใจของเรานั้นนะไปมีความพัวพันผูกพันอยู่กับ ความรู้สึกที่จะชอบชังในสิ่งนั้นๆเนี่ยตัวนี้ก็ขอฝากบรรดาท่านผู้ฟังทุกท่านไว้เลยว่ามีประโยชน์มาก นะในเรื่องของพระธรรมเทศนาในตอนนี้ นะซึ่งเดี๋ยวเราจะมาขึ้นในตอนหน้ากันว่า ข้อที่3เนี่ยแม่โคดื่มน้ำนมจากลูกโค นะคือลูกโคเนี่ยมันไม่เป็นไปไม่ได้เลยที่จะมีน้ำนมนะ ลูกเพิ่งเกิดมาได้ วันหนึ่งสองวันเนี่ยแล้ว มีน้ำนมให้ดื่มได้เลยให้รีดได้เลยนะมันเป็นไปไม่ได้นะ การที่จะเลี้ยงโคให้สามารถรีดนมได้ต้องใช้เวลาเป็นปีๆนะ นะเดี๋ยววันถัดไปเราจะมาฟังกัน สำหรับวันนี้ก็เป็นเรื่องของต้นกล้าเล็กๆสามารถออกดอกได้ นะเปรียบเหมือนกับว่าพุทธเจ้าท่านบอกว่า ในการภายภาคหน้าเนี่ยคนอายุน้อยๆ นะก็ไม่สำรวมสังวรในกามคุณกันแล้ว นะไม่สำรวมสังวรในกามคุณกันแล้ว ก็จะพากัน สมสู่กันตั้งแต่เด็กๆหนุ่มๆสาวๆนะไม่มีความยับยั้งชั่งใจอะไรเลยเนี่ย ความหมายเนาะเป็นอย่างนั้นนะ เพราะนั้นเราฟังธรรมะตรงนี้เราต้องได้ข้อคิดนะว่า มรดก6กองของพระพุทธเจ้าก็คือสำรวมตาหูจมูกลิ้นกายใจ นะอันนี้สำคัญมากเลยนะพระคุณเจ้าและเจริญพรญาติโยม เวลาหมดเวลาวันพระหน้าเรามาฟังกันใหม่ แสงพระธรรมนำใจให้ไร้ทุกข์แสงพระธรรมนำสุขทุกสมัยแสงพระธรรมส่องสว่างกลางดวงใจ แสงพระธรรมนำจิตใจให้ร่มเย็นขอพระคุณเจ้าและญาติโยมจงมีธรรมะในดวงจิตประหารกิเลสให้สิ้นไปจากดวงใจ พ้นทุกข์พ้นภัยจิตใจสงบเย็น เทศนาวสาเนในท้ายที่สุดอันเป็นที่ยุติแห่งพระธรรมเทศนานี้ ขอกุศลทั้งปวงที่ได้กระทำ จงอำนวยผลให้สาธุชนทุกท่าน มีความสุขกายสุขใจมีสติมีปัญญาตื่นรู้แจ้งชัด ในธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและจงเจริญสุขสิริสวัสดิ์พิพัฒนามงคลสมบูรณ์พูนผล ในสิ่งอันพึงปรารถนา เอวังก็มีด้วยประการฉนี้